สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaya Sakura Chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แคมปิ้งสุดป่วนจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ไปทุกคนได้เวลาไปแคมปิ้งแล้ว เราจะไปรถคันนี้นะ นั่งพอหรือเปล่า พอจ้า โอเคออกเดินทางกันเลยไม่มีอะไรขาดเหลือนะ ค่ะ รอก่อน โอ้ย อย่าตัดหน้าเขาสิ อ้าว ก็เขาเดินไม่ดูเองอะ ฮ่าเดี๋ยวก็ชน ถ้าชนเขาขึ้นมาเราก็ได้เสียเงินนะ เออไม่เป็นไรผมขอโทษละกัน วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกัน ทุกคนอย่าเสียงดังนะ เพราะว่าก็มีคนมาแคมปิ้งกับเราเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เป็นวันทำงานของทุกคนนะ แล้วเขาจะมากันได้ยังไงล่ะคะแม่ เขาก็มาได้ไงจ๊ะ แต่อาจจะมีเราแค่ครอบครัวเดียวก็ได้นะคะแม่ ครอบครัวเดียวหรือหลายครอบครัวก็เนี่ยไม่เป็นไรเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ขับรถไป ใกล้ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะ ทุกคนต้องอยู่นิ่งๆนะฟังนี้ทางนี้อ่ะ เพราะว่าทางนี้มันขรุขระ เดี๋ยวจะโอ้ยขับอะไรของคุณเนี่ย ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวมันจะขรุขระทุกคนต้องจับรัดเข็มขัดให้แน่นๆด้วย เดี๋ยวมันจะถ้ารถล้มก็หรือว่ารถชนอะไรก็คนก็ตัวไม่กระเด็น โอ้ยรถไหลเมื่อกี้รถไหล ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้พ่อรถบ้านหนูอยากได้อ่ะพ่อไม่มีตังค์เก็บตังค์ก่อน งดเข้าเซเว่นทุกเดือน <gasps> ไม่เอาหนูไม่เอารถบ้านแล้ว โอ้ย จอดรถไว้ตรงไหนดีเนี่ย จอดไว้ตรงนั้นเลยค่ะจะไปไหนคะ อ๋อเหรอจอดไปตรงนี้ก็ได้เหรอ ค่ะ ไปลงมาเลยทุกคน ถึงแล้วนะทุกคนมีแล้วแค่ครอบครัวเดียวนั่นแหละ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่มากันเพราะมันร้อนแต่เรามาไง นี่ทำไม มิลกี้ใส่เสื้อเย็นสบายเลย ก็หนูร้อนไงครับพ่อ ส่วนบาสบอลใส่เสื้อเหมือนยุงลายเลย อ๋อพ่อบูลลี่อ่ะ ไม่ได้บูลลี่แค่พูดเฉยๆ ขึ้นจะนอนเต็นท์ตรงนี้หรือว่าจะนอนขึ้นไปนอนด้านบน นอนเต็นท์ค่ะ โอเค นั้นพ่อกับ บาสบอลจะนอนตรงนี้ หรือว่า แม่กับลูกจะนอนตรงนี้ ฉันจะนอนตรงนี้กับมิวกี้ ส่วนคุณกับบาสบอลไปนอนฝั่งนู้นค่ะ โอเค โอเค ผมไปนอนตรงนู้นกับบาสบอลก็ได้ ปาลูกบาสบอลเราไปเข้าที่นอนของเรากันเถอะ ไม่เขาไม่ให้อยู่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า มีมี่ เอ้ย มิวกี้ อะไรคะแม่ เฝ้าน้องให้แม่ได้ไหม ทำไมล่ะคะ แม่ไปขาจุ่มน้ำ หนูไปด้วย แล้วน้องจะตกน้ำล่ะ ให้น้องนอนอยู่ด้านในไงคะแม่ เออเออก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเอาก็ปิดไว้ นอนอยู่ตรงนี้รอแม่นะจ๊ะ กิกี้ เอ้ย มีมี่ อ้าว มิวกี้ มีมี่หาย แม่น้องหายแล้วต้องไปตามหาน้อง อ้ายช่วยด้วย ลูกหายค่ะ ลูกหาย ลูกหายไปไหน อะไรน่ะ เดี๋ยวบาสบอลรอพ่ออยู่ด้านในนะลูกพ่อออกไปดูอะไรกัน เปิดไม่ได้ เปิดทางไหน ทางนี้ ทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ เป็นไรอะคุณ มีมี่หาย ฮะ มีมี่หาย จะไปไหนได้เด็กตัวแค่นี้เอง มีมี่ออกมาเร็วลูก อ้าว มีมี่หายไปไหนแล้วเนี่ย ต้องตามหา กว่าจะเจอเหนื่อยแทบตาย ให้คุณเดี๋ยวฉันเอาลูกนอนไว้ตรงนี้ก่อน เอ้า มีมี่นอนตรงนี้รอแม่นะ อย่าไปไหนอีก แม่ตกใจนะลูกเข้าใจไหมจ๊ะ แล้วสบายใจได้ ไปคุณก็กลับเต็นท์ของคุณไปเถอะ ฉันกับมิวกี้จะเอาขาไปจุ่มน้ำ ไปลูก โอ้โหแม่เราจะไม่เปียกหรอคะ ขาจุ่มน้ำเฉยๆ โหแม่หนูกลัว กลัวอะไรจ๊ะลูกแค่นี้เอง ไม่มันมุดหัวหนูแล้วนะเราไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมคะ แล้วค่อยมาเล่น ก็แดะก็แดะ คุณเดี๋ยวฉันจะเล่นน้ำกับลูกนะ ฝากดูแลมีมี่ด้วย อ๋อทำไมผมต้องดูแลลูกด้วยล่ะ ก็ฉันจะเล่นน้ำไงคุณก็ลูก พวกเราก็ดูแลด้วยกันสิพาลูกไปไหนอีก นั้นเดี๋ยวผมนั่งเฝ้าด้านนอกละกันนะ โอเค เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อน เอ๊ะ เคเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วไปเล่นน้ำกันเถอะลูก แม่ค่ะเหมือนชุดที่แล้วที่แม่ใส่เลย แม่มีหลายชุดแม่ก็เลยใส่ชุดนี้ไปเล่นน้ำจ้ะ อ๋อค่ะ ไปลูกก็ใส่ชุดเหมือนเดิมนะ ก็หนูมีหลายชุดเหมือนกันนี่คะ จ้า เล่นเลยเนาะ อย่าไปไกลนะลูก ค่ะ โอ้บุ้ม เดี๋ยวแม่จะว่ายน้ำให้ดูดูสิ ลูกสนุกมากเลย แม่ขึ้นเดี๋ยวแม่ว่ายขึ้นไปก่อนนี่ไง ว่ายตามแม่มา อ้าว มิวกี้เป็นไร ลูกว่ายขึ้นมาสิจ๊ะ จมน้ำหรอ แต่ยังเดินในน้ำอยู่เลย เป็นไรจ๊ะลูก อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไรนี่เองงั้นก็เล่นส่วนของลูกนะ แม่จะไปเล่นอยู่ตรงโน้น เพราะแม่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่จะเล่นน้ำ โหย น้ำเย็นจังเลย ไปตรงนู้นดีไหมนะ มุดลงไปด้านล่าง บุ๊บบุ๊บ ว้าว มุดลงไปอีก มุดลงไปอีก โอ้ยไม่ได้อะตัวฉันสุดแค่นี้เอง โอ้ยสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่ายขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ว่ายขึ้นไป ว่ายขึ้นไป ฉันว่ายขึ้นไปไม่ได้ไงล่ะ ว่ายขึ้นไป ว่ายขึ้นไป อ๋อ ได้ละ โอ้ย ว่ายน้ำเล่นก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย โดนแม่ทิ้งเลย เล่นเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ ทุกคนเราลืมบอกนะคะว่ามีต่อ EP 2 นะ โอ้ย สนุกจังเลย เล่นน้ำเล่นน้ำ แม่ไปเล่นอะไรตรงนั้นลึกจังเลย แต่อยากไปเล่นเหมือนแม่ อ้าวแม่โดนน้ำพัด ไปช่วยแม่ดีไหม แต่เราก็ยังว่ายไม่ค่อยแข็งด้วยสิ แต่ลองว่ายดำลงไปด้านล่างกว่า โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆเลย น้ำเย็นมาก ฉันชอบอะไรพวกนี้มากเลย โอ้ย สนุกจังเลยว่ายไปหาแม่ดีกว่า ดีนะที่โรงเรียนมีสอนว่ายน้ำเนี่ย ฉันก็เลยไม่จม ทุกคนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเขาแบบเปิดเพลงอีกแล้ว ฉันจะว่ายแบบเร็วๆแล้วคราวนี้ นี่ โห สนุกจังเลย โอ้ น้ำก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ แต่ก็ลึกอยู่ แต่ว่าฉันว่ายได้ แต่ทำไมท่าฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย แม่ปิวไปนู่นแล้วไปทำอะไรตรงนู้นคะคุณแม่ ฉันว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันก็สนุกแหละฉันว่าอยู่แถวๆนี้ละกัน ทำไมฉันเดินใต้น้ำได้ล่ะเนี่ยฮะ Amazing เดี๋ยวฉันขึ้นไปอ๋อนี่ไงฉันว่ายได้แล้ว ชึบใต้น้ำนี่มันเย็นมากเลย โอ้ ดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่มาแคมปิ้ง เริ่มหนาวแล้วสิ บอกลูกขึ้นดีกว่า ว่ายไปหาลูกนี่แหละ มิลกี้ มิลกี้ไม่ได้ยินเสียงเพราะมันอยู่ด้านล่างอะสิ เฮ้ยนั่นขึ้นไปก่อนละกัน ชึบชึบ โอ้ยสนุกเป็นบ้าเลย ตัวเปียกหมดแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่สนุก โอ้ ฉันเดินในน้ำได้ โอ้ยเริ่มหนาวแล้วขึ้นดีกว่า ว่ายมาหาแม่ แม่หนูหนาวแล้วขึ้นกันเถอะโอเคแม่ก็จะมาชวนลูกขึ้นนี่แหละค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเลยค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วแต่แม่ยังอาบไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ไปด้วย อุ๊ยเกือบเปียกอีกค่ะกางเกงเปียกเลย แม่หนูอาบน้ำเสร็จแล้วแม่เมื่อไหร่จะขึ้นสักทีเนี่ย จ้าเดี๋ยวขึ้นแม่นั่งชมวิวเอ้ยแม่ยืนชมวิวอยู่ โอเคค่ะหนูไปนั่งเล่นด้านในรอดีกว่า อ้าวผิดเต็นท์นี่นะ มาทำอะไรเนี่ยมิลกี้โทษทีหนูผิดเต็นท์น่ะพี่ อ๋อมีมี่ยังไม่ตื่นเลย นั่งเล่น อะไรแถวนี้แหละ เล่นอย่างสบายใจ ว้า กะดีดีไปเล่นชิงช้าได้ไหมเนี่ยไปเล่นชิงช้าชะมัดเลย ถามแม่ดีกว่า แม่แม่อยู่ไหน แม่เอาแม่อยู่ไหนอะ แม่แม่หายอ๋อนั่นไง แม่ยังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย โอ้ยจะเปียก โหเอาขาจุ่มแค่นิดเดียวแล้วกัน แม่หนูไปเล่นชิงช้าได้ไหม ได้ได้ชวนพี่บาสบอลไปด้วยค่ะ โอ้ยพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่อ้าวอ๋อเต้นอยู่นู่นเต้นอะไรล่ะ พี่บาสบอลแม่บอกหนูอยากไปเล่นชิงช้าแม่บอกว่า ให้พาพี่ไปด้วยน่ะ เออก็ได้มาเร็ว หนูอ่ะเดินนำพี่แล้วพี่ไม่มาสักที โอ้ ว้าวชิงช้าอยากเล่นจังเลย อุ๊ยอะไรน่ะที่นั่งเหรอฉันอยากนั่งอ่ะ ฉันอยากนั่งตรงนี้พี่ไปเล่นชิงช้าแล้วกันนะหนูจะนั่งตรงนี้ โอ้ฉันอุตส่าห์จองไว้แต่มันไม่ใช่ของพี่นะหนูอยากเล่นอ่ะ เล่นก็เล่นสิ โอ้ยสวยอ่ะนั่งดูวิวได้ด้วยสวยชะมัดเลย โอ้ยหนาวแล้วนะเนี่ยขึ้นดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาต่อ EP 2 จ้า